สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี สองพันหกสิบสี่ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้มีลูกบาศก์ทรงตันที่ทำมาจากโลหะ สอง ชนิด ดังนี้ครับ หนึ่ง ลูกบาศก์ที่มีขนาดความกว้าง สาม เซนติเมตร และก็หนัก สองร้อย กรัม จำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ลูกนะครับ แล้วก็ชนิดที่ สอง ลูกบาศก์เนี่ยจะมีความกว้าง สอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่ร้อย กรัม จำนวน หนึ่งพัน ลูกครับ ให้ถัง A มีน้ำเต็มถังพอดี แล้วก็เลือกลูกบาศก์รวม M ลูกจากทั้งสองชนิดข้างต้นนะครับ หลังจากนั้นก็คือหย่อนลูกบาศก์ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยลงไปในถัง A โดยที่ไม่ไม่มีส่วนใดของลูกบาศก์โผล่เหนือผิวน้ำขึ้นมาเลยครับ โจทย์ถามว่าโจทย์บอกว่ามีน้ำล้นลูกบาศก์ออกมาจากถังเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าน้ำหนักรวมของลูกบาศก์ที่หย่อนลงไปเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัมพอดีนะครับ แล้ว M จะมีค่าเป็นไปได้มากสุดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มีการบอกด้วยนะครับว่าจากหลักการของอะคามิดิสจะได้ว่าเมื่อนำวัตถุที่ใส่ลงไปในชนะปริ่มน้ำปริมาตรน้ำที่ล้นออกมาจะเท่ากับปริมาตรของวัตถุในส่วนที่จมน้ำนะครับ โอเคครับเออใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมสมมุติให้ลูกบาศก์ชนิดแรกนะครับ มีทั้งหมด A ลูกนะครับ อันนี้เป็น A ลูกที่ใส่ลงไปนะครับ จะได้ว่าชนิดที่สองเนี่ยมันจะต้องมีอยู่ M ลบ A ลูกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าโจทย์ให้ว่ารวมกันทั้งสองชนิดเนี่ยต้องได้ M ลูกนะครับ อันนี้ก็รวมกันได้เอ้ยรวมกันได้ M ลูกพอดีทั้งสองชนิดนะครับ ตามที่โจทย์กำหนดเนาะ คราวนี้ครับ เมื่อนำทั้งสองมาใส่ลงไปในถังนะครับ น้ำหนักรวมของลูกบาศก์ทั้งคู่เนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ นั่นก็คือจะได้ว่าตัวชนิดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มีน้ำหนัก สองร้อย กรัมเนาะ ก็จะกลายเป็นเฉพาะน้ำหนักของตัวลูกบาศก์ชนิดที่หนึ่งเนี่ย น้ำหนักเนี่ย เป็นอันนี้สมการน้ำหนักนะครับ เฉพาะน้ำหนักของชนิดที่หนึ่งก็จะกลายเป็น สองร้อย คูณกับ A กรัมนะครับ ส่วนชนิดที่สองเนี่ยก็จะเท่ากับ สี่ร้อย คูณกับ M ลบ A กรัมนะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัมพอดี ยี่สิบ กิโลกรัมอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมนะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังสามเนาะ ผมคาเป็นเลขยกกำลังสามเอาไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ผมหารด้วย หนึ่งร้อย ตลอดทั้งสมการนะครับนำหนึ่งร้อย มาหารตลอดสมการเนาะ จะกลายเป็น สอง เอ อ่ะหาร สองร้อย เลยแล้วกันนะครับ หาร สองร้อย เลยแล้วกัน ก็จะกลายเป็น A ครับ บวกกับ สอง คูณกับ M ลบ A ครับ มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยพอดี นะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็กระจายเข้าไปเล็กน้อยนะครับจะกลายเป็น a บวก สอง เอ็ม ลบ สอง เอ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ จะกลายเป็น สอง เอ็ม ลบ a มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยพอดีนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ต่อมาครับเรามาพิจารณาอสมการเนาะเมื่อกี้เราได้สมการจากตรงนี้แล้วนะครับจากเงื่อนไขว่าน้ำหนักรวมของลูกบาศก์ที่หย่อนลงไปเนี่ยจะเท่ากับยี่สิบกิโลกรัมพอดีครับ ต่อมาเราจะเริ่มสังเกตตัวอสมการแล้วนะครับที่ว่าบอกว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ จากที่โจทย์บอกว่านำลูกบาศก์ทั้งสองชนิดเนี่ยหย่อนลงไปในตัวถัง A นะครับ จะมีจะมีน้ำล้นออกมาจากถังเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับจึงได้เป็นอสมการว่าตัวอันนี้พูดถึงปริมาตรแล้วนะครับ ปริมาตรของ ของลูกบาศก์ชนิดที่หนึ่งเนี่ย มีทั้งหมด A ลูกนะครับแต่ละลูกเนี่ยก็คือจะมีปริมาตรอยู่ สาม ยกกำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรคูณกับ A ลูกก็จะกลายเป็นเฉพาะปริมาตรของชนิดที่หนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น สามกำลังสาม A นะครับ ส่วนชนิดที่สองเนี่ย แต่ละลูกก็จะมีปริมาตรอยู่สองยกกำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด m ลบ a ลูกนะครับก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสามคูณ m ลบ a นะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่ามีค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรถามว่า นับรวม หนึ่งพัน ด้วยไหม นั่นคือหมายถึงว่าผมกำลังจะถามว่าต้องสร้างเป็นสมการน้อยกว่า หนึ่งพัน หรือว่าน้อยกว่าเท่ากับ d เอ่ย คำตอบก็คือควรจะน้อยกว่าเท่ากับนะครับเพราะโจทย์ใช้คำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งตัวเลข หนึ่งพัน เองอ่ะมันก็ยังไม่เกินนะครับตัวที่เริ่มจะเกิน หนึ่งพัน ก็คืออ่ะหนึ่ง หนึ่งพันจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับที่มันเกินขึ้นมาเนาะดังนั้นตัว หนึ่งพัน ก็คือยังไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ดีดังนั้นต้องใช้เป็นน้อยกว่าเท่ากับนะครับไม่ใช่น้อยกว่าเนาะ จัดรูปต่ออีกหน่อยนะครับก็จะกลายเป็น สามกำลังสามเนี่ยเป็น ยี่สิบเจ็ด เอ ครับแล้วก็บวก แปด เอ็ม แล้วก็ลบกับ แปด เอ มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ จะกลายเป็น แปด เอ็ม บวก สิบเก้า เอ มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ คราวนี้ผมนำเงื่อนไขของตัว a เนี่ยไปแทนค่าในนี้นะครับ เพื่อให้จัดอยู่ในรูปตัวแปร m เนาะเพราะว่าโจทย์ต้องการ ค่าของตัวแปร m นะครับว่ามีค่าเป็นไปได้มากสุดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โกของเราก็คือต้องการหาว่าไอตัว m เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าน้อยกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่า เออ โจทย์ต้องการบอกว่าค่ามากสุดเราก็ จะได้หาค่า m ที่มันน้อยกว่าตรงนี้นะครับที่ตรงกับเงื่อนไขนี้ที่มันมากสุดนะครับเนาะ โกของเราต้องการแบบนั้นนะครับผมก็เลยเอาตรงนี้ เกี่ยวกับสมการนี้ไปแทนค่าในนี้นะครับ อ่ะ ก็นำตัวแปร a ที่อยู่ในรูปของตัวแปรสมการตัวแปร m จากสมการนี้ลงมาเนาะ จะกลายเป็นว่า แปด เอ็ม นะครับ บวกกับ สิบเก้า เอ เนาะซึ่ง สิบเก้า เอ เนี่ยไอตัว a เดียวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็ม ลบหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ผม ย้ายข้างนะครับนิดนึงเนาะ a จะเข้ากับ สอง เอ็ม ลบหนึ่งร้อยนะครับไปแทนค่า a เป็น สอง เอ็ม ลบหนึ่งร้อยครับ น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน จะกลายเป็น สิบเก้า คูณกับ สอง เอ็ม ได้เป็น สามสิบแปด เอ็ม นะครับ สามสิบแปด เอ็ม บวกกับ แปด เอ็ม ได้เป็น สี่สิบหก เอ็ม ครับ ต่อมาก็เออนำสิบเก้า กระจายเข้าไปตรงนี้เนาะกลายเป็นลบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ลบ หนึ่งพันเก้าร้อย ผมย้ายไปบวกฝั่งขวาเนาะจะกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น สองพันเก้าร้อย นะครับ จากนั้นก็คิดเลขต่อนิดนึงนะครับตัว สี่สิบหก เอ็ม ย้ายย้าย สี่สิบหก ไปหารนะครับจะกลายเป็น m น้อยกว่าเท่ากับ สองพันเก้าร้อย นะครับ หารด้วย สี่สิบหก นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าประมาณเป็น ประมาณ หกสิบสาม นะครับก็จะประมาณ หกสิบสาม กว่าๆนะครับ หกสิบสาม เศษอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วน สี่สิบหก นะครับ ก็ไอตัว m ที่น้อยกว่าเท่ากับที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะกลายเป็น หกสิบสาม ลูกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น m ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบสาม ลูกนั่นเองที่สอดคล้องกับตัวสมการนี้นะครับ จะได้ว่า ไอตัวเนี้ยจะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ ดังนั้น m ก็เป็นไปได้ก็คือ หกสิบสาม เนาะเพราะว่า m ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ